ก็ขอเจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ก็ตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง ซึ่งวันสำคัญนี้ก็คือวันมาฆบูชา ซึ่งหลักใหญ่ใจความของวันสำคัญนี้ พระพุทธเจ้าได้เป็นวันที่ประกาศพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะหลักสำคัญแห่งการดำเนินชีวิตการอยู่ร่วมในสังคม นั่นก็คือข้อที่หนึ่ง การไม่ทำร้ายทำลายคนอื่น ข้อที่สอง คือการทำคุณงามความดีทำกุศลให้ถึงพร้อม อันที่สามก็คือการทำจิตใจให้ผ่องใส มีจิตใจที่เบิกบาน ปราศจากความอิจฉาริษยา ความเอื้ออาทรต่อกันและกัน เพราะฉะนั้นวันสำคัญทางพุทธศาสนาที่มาเวียนบรรจบครบอย่างนี้ เราในฐานะพุทธศาสนิกชน เราก็มอบความรักให้ซึ่งกันและกัน เพราะว่าวันมาฆบูชานี้เป็นวันที่ประชุมสงฆ์ของเหล่า พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปที่มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย เพราะฉะนั้นเมื่อความสำคัญอย่างนี้เราในฐานะชาวพุทธก็ต้องให้ความสมัครสมานสามัคคีบ่งบอกถึงความรักซึ่งกันและกัน กิจกรรมในวันมาฆบูชาที่จะมาถึงพวกเรานี้ก็ตอนเช้าเชิญชวนญาติโยมทุกท่านได้ทำบุญตักบาตร ตอนสายก็ปฏิบัติธรรมทำวัดสวดมนต์ที่วัดของใครของมัน ตอนเย็นก็ฟังเทศน์แล้วก็เวียนเทียนตามอุโบสถ สำหรับ กิจกรรมที่ของทางส่วนจังหวัดก็มีเวียนเทียน รอบวัดกลางน้ำซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราได้ส่งเสริมให้รู้คุณค่าเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ซึ่งมีหลักคำสอนที่ จรรโลงไว้ซึ่งหัวใจของมนุษย์ทุกคนให้เป็นมนุษย์ที่มีหัวใจความเมตตาความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันขอเจริญพร